ก็เขียนลูกศรโน้ต take note ลงไปได้เลยนะครับบนกระดาษทีนี้มันจะเหมือนอารมณ์ประมาณว่าเราเขียนในกระดาษหรือหนังสือนี่แหละนะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมีของดีราคาถูกจะมาแนะนำกันนะครับนั่นก็คือปากกา Stylus สำหรับ iPad นั่นเอง iPad รุ่นที่ผมเอามาทดลองใช้ก็คือ iPad gen 8 นะครับตัวนี้นะครับปากกาตัวนี้ใช้สำหรับรุ่นปี 2018 2019 2020 2021 ก็คือใช้ได้หมดเลยปี 2018 ขึ้นไปนะครับ วิธีการใช้ก็ไม่ยากครับแค่แตะ 2 ครั้งเปิดแตะ 2 ครั้งปิดตัวนี้ไม่ต้องต่อบลูทูธใดๆนะครับพอเปิดปุ๊บมันสามารถที่จะใช้ได้เลยตัวนี้นะครับแปะชาร์จไม่ได้นะครับสำหรับตัวที่เป็น Apple Pencil เวอร์ชัน2สำหรับพวก iPad Air iPad Pro อันนี้แปะชาร์จไม่ได้นะแล้วก็เสียบตูดชาร์จสำหรับตัว iPad Gen 6 Gen 7 Gen 8 อะไรอย่างเงี้ยพวกนี้ไม่ได้เลยนะครับเอาไปชาร์จกับตูดชาร์จอันนี้ใช้ไม่ได้นะครับมันจะมีสายแยกมาให้ซึ่งสายเนี่ยที่แยกมาเขาจะให้เป็น Type C นะครับทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทดลองใช้ให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันมีความใกล้เคียงกันไหมตามที่เขาสเปคที่เคลมมากันไว้เนี่ยสามารถที่จะเอามือวางบน iPad ได้เลยนะครับแล้วก็ใช้ได้ 4-6 ชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับเดี๋ยวลองกันเลยพิมพ์คำว่าแอปนะครับปุ๊บขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับเป็นคำว่า App Store นะครับทีนี้ถ้าเราจะทำการเขียนตัวอื่นล่ะอย่างเช่น Google ลองเขียนลงไปนะครับปุ๊บเด้งขึ้นมาหมดเลยนะครับแล้วมันขึ้นไปเป็นตัวพิมพ์ด้วยนะครับทีนี้เราก็เลือกเอาแตะเอาว่าเราจะใช้แอปอะไรนะครับอันนี้เป็นการเขียนตัวอย่างแบบหน้าจอแบบแรกผ่านไปถือว่าผ่านเลยนะครับเดี๋ยวเราไปที่หน้าเว็บไซต์กันดีกว่านะครับทีนี้หน้าเว็บไซต์ปกติเราก็ต้องกดแป้นคีย์บอร์ดขึ้นมาพิมพ์ใช่ไหมครับแต่ทีนี้ว่าเวลาที่เราถือปากกาเนี่ยเราไม่อยากสลับคีย์บอร์ดเนาะเราก็เขียนเลขรหัสลงไปนะครับอย่างเช่น01534อะไรเนี่ยเขียนลงไปปุ๊บเห็นไหมครับมันเด้งเป็นตัวเลขเลยนะครับแล้วเราก็สามารถแตะเป็นคีย์บอร์ดได้ด้วยถ้าหากว่าเราต้องการพิมพ์ตัวเลขเพราะว่าอย่างหมายเลขพาสปอร์ตเนี่ยมันจะมีตัวเลขบนกับภาษาอังกฤษนะครับซึ่งมันจะต้องสลับไปตัวใหญ่ตัวเล็กคือเราสามารถพิมพ์เขียนเองก็ได้หรือว่าพิมพ์ก็ได้นะครับแล้วแต่เราสะดวกถ้าเราจะพิมพ์ก็แตะแค่ตัวคีย์บอร์ดหรือว่าเราจะ undo ก็กดเครื่องหมาย undo กลับมาแค่นั้นเองครับอันนี้ก็สามารถที่จะเขียนลงบนจอได้เลยนะครับแล้วก็ได้ข้อความได้ตัวเลขได้ตัวอักษรที่เราต้องการถือว่าเป็นความสะดวกอีกตัวหนึ่งนะครับก็ถือว่าผ่านแบบที่2ผ่านไปนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปทดสอบของการพิมพ์ใน Word หรือว่าพวก PDF กันบ้างนะครับทีนี้เวลาน้องๆนะครับหรือพี่ๆที่จะไฮไลท์การประชุมหรือว่าน้องๆที่ใช้เรียนออนไลน์นะครับที่จะทำ report การเรียนต่างๆของน้องๆนะครับก็ให้เราแตะไปที่รูปของปากกานะครับด้านมุมบนขวามือนะครับเสร็จแล้วให้เราเลือกตัวหัวปากกาทีนี้ผมจะทำการไฮไลท์พอเราทำการไฮไลท์เนี่ยเราต้องปรับตัวค่ามันลดลงนิดนึงนะครับให้มันจางแล้วเลือกสี อย่างตอนนี้ผมเลือกสีเหลือง ปรับให้มันจางหัวปากกาใหญ่หน่อย แต่ว่าไม่ให้มันเล็กไม่ให้มันใหญ่พอเกินไปนะครับ ให้มันพอกับช่องบรรทัดที่เราจะทำการไฮไลท์นะครับ ทีเนี้ยถ้าเราไม่เอาเราก็กด undo ข้างบนออกไปนะครับ แล้วเราก็ไฮไลท์ใหม่ในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราอาจจะต้องวงด้วยนะครับ เดี๋ยวเราแตะแถบข้างล่างขึ้นมา ซึ่งหัวปากกาแต่ละหัวเนี่ยมันไม่เหมือนกัน แล้วก็สีด้วยนะครับ อย่างอันเนี้ยเราต้องการสีแดงนะครับ เราก็ขีดเส้นใต้นะครับ สีแดง อันนี้ก็จะเป็นเส้นเล็กนิดนึงนะครับ ถ้าเราวงก็จะประมาณนี้นะครับวนเสร็จปุ๊บ ก็เขียนลูกศรโน้ต take note ลงไปได้เลยนะครับ บนกระดาษทีนี้มันจะเหมือนอารมณ์ประมาณว่าเราเขียนในกระดาษหรือหนังสือนี่แหละนะครับเนี่ยไฮไลท์เป็นดอกดาวนะครับ ก็สามารถทำได้แล้วก็เลื่อนๆดู แล้วเราก็เซฟนะครับ เซฟงาน ถ้าถามผมนะครับ มันก็มี delay 0.03 ถึง 0.05 วินะครับ คือที่เขาเคลมมานะครับว่าไม่ delay จริงๆแล้วถ้าแยกไม่ออกเนี่ย มันก็ไม่ delay หรอก แต่ว่าผมเป็นคนที่เก็บรายละเอียด มันก็เลยจะเห็นความ delay ขึ้นมานิดนึงนะครับ เพราะว่าอันนี้เราซื้อมาใช้เองนะครับ ไม่ได้มีใครมา spon อะไรเรานะครับ เราก็รีวิวตามจริงเลยอย่างเงี้ย ผม search Google นะครับ ผมไม่พิมพ์ ผมก็พิมพ์ในช่องค้นหาของ Google แล้วพิมพ์คำว่ากระปุกนะครับ แล้วก็กดเข้ามาก็เข้าเว็บไซต์ได้ตามปกติเลยอ่ะลองแตะ Luma Fusion แอปตัดต่อ คืออันเนี้ยถ้าเราจะใช้นิ้วนะครับ มันคงจะยากมากเลยนะครับ ถ้าหากว่าเรา add ตัวโฟลเดอร์เข้าไปนะครับ ที่จะเป็นไฟล์วิดีโอปุ๊บเนี่ย เวลาที่เราจะตัดสคริปต์ออกนะครับ มันจะเป็นปัญหาแล้วนะครับทีนี้สุดท้ายแล้วนะครับ หลังจากที่ test มาแล้วนะครับ มันเป็นแม่เหล็กนะครับเนี่ยผมแปะลงไปไม่หลุดนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตัวปากกา Stylus สำหรับ iPad สำหรับพี่ๆหรือน้องๆนะครับที่ซื้อ iPad มาแล้วแต่ว่าไม่อยากจะเสียเงินเพิ่มในการซื้อ Apple Pencil 1 หรือว่า Apple Pencil เวอร์ชัน2นะครับ แล้วก็รุ่นที่ใช้ก็ตามนี้เลย Gen 6 Gen 7 Gen 8 iPad Air 3 Air 4 iPad mini 5 นะครับ แล้วก็รวมถึง iPad Pro ด้วย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ หรือว่าเพื่อนๆท่านใดนะครับ มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ถามไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ถ้าถามว่ามันใช้แทน Apple Pencil เวอร์ชัน1 แล้วก็ 2 ได้ไหมนะครับ แต่ผมตอบอย่างนี้แล้วกันว่ามันมีความคล้ายกันนะครับ แต่ว่าก็จะมีการ delay นิดๆหน่อยๆ แต่สามารถลงน้ำหนักแรงเงาได้เลคเชอร์ได้วางมือได้นะครับสำหรับคนที่ประหยัดงบก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วก่อนจบคลิปนี้นะครับ คุณจะไม่เจอปัญหาจนกว่าคุณจะเจอปัญหา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ